ผัก แล้วก็
นก นก
กบ แล้วก็ห่อครับพี่น้อง ห่อแล้วก็เนี่ย จ้ำแจ่วบองใส่ โอ้โห นี่ กินปานเมี่ยงเลยพี่น้อง ยัดใส่กันจั่งซี้พี่น้อง นี่ แล้วก็มุมปั๊บเลยพี่น้อง ปิ้งกบนาหกโต งามๆ ฮ้อนๆ คือกันละ น่ากินอีหลี แล้วก็กับแจ่วบองจ้ำพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ้านเฮาเด้อ หนุ่มกอล์ฟพามากินข้าวครับพี่น้อง ปิ้งกบ ตำแจ่ว อ่อมเนื้อ แล้วก็ซุปบักแตงครับ กับผัก มา กบ กบ กบ
มาต่อกระจกแล้ว เอาเนาะ เอาเนาะ
ครับ ขึ้นหาหากิน
เอาของหน้าแล้วก็เลยไปย่างอันเกิดว่านั่นสีนี่เกิดที่ว่าต้นกล้วย
น้ำมันรักกล้วย
มาแล้วมันอันนั้นไปเที่ยว มาขายนี่ก็เกิดไปเที่ยว ยิงใส่ของนี่ เดี๋ยวไปเป็นคนที่ไปเที่ยวไปเที่ยว แลง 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 อาจารย์พระบ้านเฮา
เนาะ
แลงพระบ้านเฮา
เขาคือบ่อั่นกล่องอันนั้นเขานำมาขึ้นมาส่งพระ
อืม
ของไปร้าน
แพงบ่ แพงบ่แม่นแพงบ่ แพงบ่ เรื่องอะไร
เดี๋ยวเพิ่นม่วนใจเนาะบ่รู้จักนำ
มันมีเพื่อนมาบอกฟังเพิ่นว่ามันมีพี่ฟังแล้ว
อืม
มันว่านะ หามือก็บ่ได้ไปถามไปสอบเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเพิ่น เพิ่นนี่น่ะสิมาเมืองนี่บางที เขาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนั้นพระอันนี้เฮ็ดแบบไม่ยิ่งโอ้ยจับ เดี๋ยวพระนั่งบนนึง
อืม อืม
อีทินกับอีรัดแหม โอ้ย ขอโทษ
เห็นแล้ว เห็นแล้วก็แล้ว
ก็เลี้ยวอยู่ จะบ้านผู้เฒ่าก็นั่งอยู่ก็บ่ไปคุณบอกเขา
นี่พินพายเฮ็ดเนาะแนวนั้นเนาะ
ไม่คุยกันกับไอ้น้องเลย มันคือว่าแบบนี้ แต่ว่าจะไป ตามไปคือ นี่คือมันก็แค่เรื่องของกับ ไม่ได้กิน หาขึ้นมา คือกับ <coughs>
เอาโดดมาใส่ต้นไม้ ขึ้นต้นไม้
นี่หยังนกก็หยังคือแม่คืออันคือจะปาก
เขียดนั่นน่ะ
รู้ใช่ล่ะ
จุ่มในต้นไม้
เดี๋ยวมันสิตกลง <laughs> อย่าเอาอันนั้นไปใส่หันเก็บแพร่เขาของ
ก็
หยาบเม็ดเอาหยาบหยาบ
ยำบ่คัก อันใดเอ็นมันเงียบ
เดี๋ยวเพิ่นตั้งมาให้กิน
ๆ อืมเอาอิ่มแล้วเจ้าตามมันกินรสก็อิ่มแล้ว
พ่อไป บัว กินกับผักคนยำไม่ได้
กินแบบแตงเนาะ
มันกินกับผักนะ
กินก็บ่หลาย อันเนี่ยมันก็ใส่ซอนิ้วมือนี่ล่ะ
ปลาร้ากินผักต่างผักนี่นะ กิน เสียดายหมูเนาะค่ะ เสียดายหมูมันขึ้น
โอ้ บ่ได้ให้เมียปลา
เอ้า ปลาคือเตะ ปลาคือตาย
แต่ว่าปลาเข็งยังคือตาย
เจ้าลงเถอะ
อ๋อ ห่อกบพี่น้อง ตำแจ่วเส้น แบบนี้ เฮ็ดกินแบบเมี่ยง
นั่นล่ะ ข้อยเห็นมันลอยอยู่ ข้อยเลยว่า เอ้า ข้อยเลยเข้าใจว่าเจ้าเอาลงปล่อย เออ นั่นล่ะ จังว่ากัน
มือ
หึ ติงก๊อกเด็กก๊อกเด็กอยู่เทิงหัวเฮานี่ หึ เอาหยังล่ะ ฮะ มาแล่นไปไสล่ะ พุ่นไปแล้ว โอ้ย พุ่นมาแล่นไปแล้ว
เดี๋ยวนี้
แม่น
เรื่องอะไร เรื่องนี้ เดี๋ยวเขาไป เออ นี่คนว่า เดี๋ยวก็ดี แล้วเขาว่า ก็ดี แต่ก็ไม่อยาก แต่ก็ไม่อยาก คือเคย เห็นว่ามันไม่อยาก ไม่อยากสวยเลย มันมาใส่ มันมาใส่ยังไง
ฮะ ใส่ หมอบอยู่ไส
เดี๋ยวกำลังขึ้นฟัง เดี๋ยวก็สิบอกนี่ นี่ฟังไงฟัง
ไอ้ไง เอา บอกได้ละ หากินว่า เอาโตจะหาอะไร
หมาเนี่ยมันไปตกกับ
ที่มันเจ็บหัวเข่า ยัง เจ็บเยอะ ดูเจ็บก็ได้เงินอยู่ คน
บ่ค่อย
นี่ก็มีเงินเหมือนกัน
บ่ค่อยอันนี้ บ่ค่อย บ่คือบ่คือ
ที่มันเกี่ยวเป็นอันนี้ไว้เนาะ ที่มันก็ไข่อยู่
กินกับเนี่ยก่อนเนี่ย ตำมาเพื่อ
เลือกอันใด ตากอยู่หั่น บ่ หรือว่าเอามาพี้ หรือตากนั่นก็ตากอยู่ ตากหั่นล่ะ มันเก็บมันหลายอยู่ ปิ้งกบเอาส่ำนี้นะครับพี่น้อง โอ้ ว่าความแซ่บบ่ต้องถามเลย กับตำแจ่วข้าวนี่ มากินเดือนนี่ โอ้ สุดยอดดีๆ พี่น้อง เอาส่ำนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ